ส่งหยุนเซียงการกลับมาของฮีโร่ตอนที่ 314ว้าว ว้าว เอ๊ะ ย่า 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 ว้าว สุดยอด สุดยอด <laughs> ฉันฝากเรื่องที่เหลือนี้ไว้กับเธอด้วยนะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก พวกเราจะกลับมาอีกอย่างแน่นอน ท่านผู้บัญชาการ <laughs> ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันจะปกป้องเธอให้ได้ ฉันจะปกป้องเธออย่างแน่นอน ด้านหน้ากลุ่มบริษัทซวนเจียวเวย แค่ลงมือทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันจะคอยดูแลและคอยเฝ้ามองเธออยู่เสมอนั่นแหละ ฉัน ท่านผู้บัญชาการ ได้โปรดวางใจเถอะนะคะ ฉันจะต้องปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ ฉันจะปกป้องไว้ จนกว่าคุณและภรรยาของคุณจะกลับมา เอ๊ะ ไม่สิ ไม่สิ นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเสียใจนี่นะ ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ช่วยอบรมสั่งสอนฉันเป็นอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหม ครับ หัวหน้าแต่ละแผนกมากันพร้อมแล้วครับ ขาดเพียงแค่คุณภรรยาของคุณและก็ท่านมู่ครับ คุณผู้หญิงจะต้องเตรียมงานเลี้ยงวันเกิดของตาแก่อยู่ที่บ้าน และซุ่งมู่ก็จะต้องอยู่คอยช่วยเหลือ พวกเขาคงจะไม่สามารถมาประชุมวันนี้ได้ ไปกันเถอะ ไปคุยกันต่อที่ห้องประชุม ทราบแล้วครับ เฮ้อดูเด็กขี้แยคนนั้นสิ เอาล่ะเอาล่ะ ไปกันเถอะ เอ๊ะ ค่ะ จะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ แผนกโปรแกรมที่2 โอ้ท่านจอมมารนี่เขาใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเองงั้นเหรอเด็กใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงทดลองงานเขาสามารถแฮกเซิร์ฟเวอร์ของคู่แข่งได้หรือเนี่ย นั่นมันอะไรนะเขายังสามารถขโมยข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดจากเซิร์ฟเวอร์ของคู่แข่งอีกด้วยไอ้ยาไอ้ยา นั่นมันคือภาพกล้องวงจรปิดของบริษัทข้างๆนี่นาโอ้พระเจ้า เจ้านายของพวกเขากับเลขาของเขากำลังจะต้องกันแล้วเป็นไปไม่ได้เด็กใหม่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันเหลือเชื่อนี่มันแฮกเกอร์สมองเพชรแฮกเกอร์ขั้นเทพ นาย นี่นาย ส่งยุนเซียงฉันแค่ขอให้นายเลียนแบบผลิตภัณฑ์ของบริษัทและคัดลอกมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ว่านายกลับเขียนสคริปต์ขึ้นมาเพื่อแฮกเซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นนี่มันคือการขโมยแผนผลิตภัณฑ์ที่เป็นความลับทั้งหมดของบริษัทรองข้างนะนั่นมันคือข้อมูลลูกค้าทั้งหมดนาย ส่งยุนเซียงไอ้เจ้าเด็กใหม่ที่นายกำลังทำอยู่นะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนายไม่ควรจะทำแบบนี้นะตัวไอ้ ใช่ไหมครับผมพูดถูกต้องใช่ไหมครับผู้อำนวยการสู้ ไม่ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ ผู้ชายคนนี้เขาตั้งค่าการกำหนดเส้นทางถึง66ชั้นภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเขาตั้งค่าให้มันซ้อนทับกันอยู่ในคลัสเตอร์ซอฟต์แวร์โดยเฉพาะ แถมเขายังฝังหน่วยความจำแบบไร้ร่องรอยเอาไว้เพื่อล้างบันทึกการตรวจสอบและปลอมแปลงลายนิ้วมือคีย์ SSH และเขายังตั้งค่าตัวแปรสภาพแวดล้อม terminal ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา เขาได้ใช้ตัวสร้างตัวเลขสุ่มควอนตัมเพื่อลบลายนิ้วมือการรับส่งข้อมูลเครือข่ายทั้งหมดและฝังสคริปต์แก้ไขเวลาประทับลงไปในเซิร์ฟเวอร์บันทึกของพวกเขาด้วยทำให้บันทึกการดำเนินงานทั้งหมดนี่มันดูเหมือนกับการบำรุงรักษาระบบเมื่อ3 ปีก่อน อาจารย์นี่เจ้าหมอนี่มันโคตรเทพขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ไม่ต้องพูดเกินจริงขนาดนั้นเลยก็ได้ครับนี่มันก็เป็นเพียงแค่การใช้งานพื้นฐาน นี่ไอ้หนุ่ม รู้ไหมว่าเซิร์ฟเวอร์ของพวกเขาน่ะมันเป็นระบบป้องกันที่สร้างด้วยการลงทุนมหาศาลนั่นคือมาตรฐานความปลอดภัยระดับกองทัพเลยนะเรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดเป็นเพดานของอุตสาหกรรมเลยทีเดียว พวกเขาไม่เพียงแต่ติดตั้งระบบเตือนภัยมากกว่า10จุดแต่พวกเขายังปรับปรุงโครงสร้างความปลอดภัยของระบบป้องกันของพวกเขา ที่นายทำทั้งหมดนี่นายกำลังล้อเลียนอุตสาหกรรมการรักษาความปลอดภัยข้อมูลทั้งหมดเลยไม่ใช่หรือไง ก็มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนี่นา สุดยอดไปเลยเนาะเด็กใหม่คนนี้เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกันนั่นนะสินั่นนะสิเขาทำแบบนี้ได้ยังไงนี่มันโคตรเหลือจะเชื่อมากๆอายุเพียงแค่นี้แต่สามารถแฮกข้อมูลทุกอย่างได้โอ้โหโอ้ท่านจอมมาร ข้างในนั้นเสียงดังโวยวายมากมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะนั่น เดี๋ยวฉันจะไปตรวจสอบดูให้นะคะ ทำไมคนเก่งๆแบบนี้ถึงได้มาทำงานที่บริษัทของเรา ทำไมเขาต้องมาเป็นเด็กใหม่ทำไมเขาต้องเข้ามาทดลองงานในแผนกของฉันด้วย ทำไมกัน ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เขาเก่งมากเลยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราควรจะขึ้นเงินเดือนพื้นฐานของซ่งหยินเซียงให้กลายเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญที่3ดีไหมคะ หรือว่าควรจะเพิ่มโบนัส
ไม่ คนระดับนี้นะเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเงินอยู่แล้ว เอ๊ะจริงด้วยจริงด้วยหรือว่า ไอ้เจ้าหมอนี่ที่เขามาที่นี่ก็เพื่อ จะมาจีบผู้จัดการแสนสวยของพวกเรากันเหรอ
เกิดอะไรขึ้น นี่มันเวลางานไม่ใช่เหรอ ทำไมทุกคนถึงต้องมารวมตัวกันตรงนี้ด้วย
ซ่งหยุนเซียงฉันเข้าใจแล้วนายแอบเข้ามาในบริษัทของพวกเราเพียงเพื่อต้องการมาพิชิตหัวใจของ CEO ผู้จัดการตี้ร้านของพวกเราใช่ไหม
ซ่งหยุนเซียงงั้นเหรอ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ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 
อะไรกันอะไรกัน ใครกันนะที่ต้องการจะมาจีบตี้หลานน้อยของฉัน หนุ่มน้อยเป็นนายงั้นเหรอ คุณคือ
ประธานใหญ่กลุ่มซวนเจียวเหวย ซ่งหลาง
นี่ นายมีชื่อว่าซ่งหยุนเซียงงั้นเหรอ?